แล้ว จบคลิปแล้วทุกคน เด็กน้อยพาดิฉันอู้มากเลยนะวันเนี้ย น้องไม่ยอมวิ่งเลย เดินจูงมือตลอดเลย นางขี้เกียจ นางวิ่งไม่ไหว อ่ะโบกมือ bye bye กล้องเร็ว อีนาง อีนางน้อย อีนางน้อย <laughs> โบกมือ bye bye กล้องก่อน bye bye ค่ะทุกคน เกิดความรุนแรง ไปอาบน้ำ วันนี้คลิปนี้ เราต้องพอแค่นี้ก่อนนะ โอ้ยขอนั่งพักก่อน มานั่งพักที่ ฮะ อะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งกลับมา น่าจะอยู่นะ เย้ ถึงบ้านแล้วเนาะ เย้ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน วันนี้ต้องลาแค่นี้ก่อนนะ คลิปนี้ ไปออกกำลังกายมาได้ท่ากระโดดมาสามสี่สองสามท่าเอง ไอเด็กน้อยอะไม่ไหวอะทุกคน วันนี้ต้องลาแล้วนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกจะพาเพื่อนๆไปวิ่งที่ชายหาดนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ